อุ้ยวันนี้ลอนดอนแดดออกจ้า เบิงเบิงเบิง <laughs> อากาศดีมีความสุข สวัสดีวันนี้ยังเกาะวันพุธ วันพุธนะคะ วันนี้ อากาศดีดีที่ลอนดอน จักองศายังไม่ได้เช็คนะคะ แต่ว่าลมก็ไม่มี แดดก็แดด แล้วก็ไม่หนาวด้วยวันนี้น่ะโปรดสังเกตบ่ใส่ผ้าพันคอบ่ใส่หมวกแสดงว่าบ่หนาว ไม่ได้ใส่ถุงมือด้วยนะคะ มายืนกินลมชมวิวอากาศดี ได้ยินเสียงนกบ่คะมีนกร้องให้ฟังด้วย ที่ลอนดอนอากาศดี วันนี้น่ะเลิศมากเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง แวะมาทักทายเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะกำลังทำอาหารจ้า วันนี้ทำอาหารไทยพะแนงไก่ด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องพะแนงไก่หอมหอมสุกแล้วสีสันน่ารับประทานมากพุ่นน่ะบื้อเคี่ยวกะทิอย่างแตกมัน <laughs> เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟค่ะ กินอาหารเที่ยงเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปคุยในห้องนอนนะคะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้มีโปรแกรมว่าสิอัดคลิปมาทักทายเด้อค่ะเด้อเล่าเรื่องให้ฟังจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีนะคะว่าสิอัดคลิปตั้งแต่เว้นๆจะว่ามืด เนาะไฟมันก็ไม่สว่างนะคะ ไฟในครัวที่ว่าหลอดยาวๆนะก็มีคนมือบอนไปถอดออกนะคะ <laughs> สามีของดิฉันเองเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไม่ได้คุยกันตั้งนานว่าจะมาคุยวันนี้ขอโทษด้วยค่ะเด้อถ้ามันภาพไม่ชัดเจน เพราะวันอยู่ในห้องนอนเนี่ยไฟบริษัทเนี่ยไฟบริษัทนะคะนี่แต่ฉันก็เปิดม่านหน้าต่างอยู่คุณดิฉันก็เพิ่งสามสี่โมงเย็นเองนะคะ มันมืดแหละอยู่อังกฤษเนาะบ่ได้คุยกันตั้งโดนนะคะ ไม่ได้ทำวิดีโอตั้งนานมาก อืมนี่จะแวะมาคุยเรื่องสุขภาพเนาะอัปเดตชีวิตเนาะความเป็นไปนี่แหละอืมพี่อยู่ก็บอกให้ลงคลิปแนงสินะอืมลงแต่คลิปสั้นไม่ได้ลงคลิปยาว ก็เลยหา หาเรื่องมาคุยเนาะค่ะมื้อนี้นะนะกำลังจะบอกว่าดิฉันนี่ อยู่อังกฤษ <laughs> อยู่อังกฤษมาตั้งเกือบยี่สิบปีเนาะค่ะเนาะเหลืออีกสองปีก็ครบยี่สิบ บัดนี้วันนี้สุขภาพตาไม่ดีนะ ตานี่บ่ดีมาตั้งแต่อยู่เมืองไทยพุ่นแหละ ข้างนี้ผ่าแล้วนะต้อกระจก ข้างนี้มันเป็นแล้วทีนี้ มันได้เวลาผ่า อืมหมอบอกนะคะ หมอที่อังกฤษนี่เขาก็เขาก็บอกว่าสิ ผ่าตาให้ อืม อันต้อกระจกค่ะราคามันถึงเวลาผ่าเนาะ มันก็ต้อง ทำมันสินะ บัดทีนี้ อยู่นี่ไม่มีใครดูแลเนาะ จักสิไปผ่าจั่งใดผ่ามาแล้วก็ต้องกลับบ้านเองนะคะ ไม่มีคน ขับรถไปรับ อืม สามีดิฉันก็ป่วยหั่นละป่วยจิตนั่นแหละ ป่วย ป่วยเป็นโรคบ่พอปัวล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง คือจั่งเคยเว้าให้ฟังแต่กี้ล่ะเนาะ ก็เลย บอกหมอว่าฉันผ่าอยู่ที่อังกฤษนี่คือสิบ่ได้ดอกคันสิมาปิดตาฉันละให้ฉันนั่งรถเมล์กลับบ้าน <laughs> บัดนี้ เออ ฉันก็สิบ่เห็นหงเออเออฉันฉันบ่กล้า เพราะว่าบ่ให้ก้มบ่ให้เงยนี่ฉันก็ จักสิเฮ็ดได้บ่หั้นแหละอยู่อยู่บ้านเนาะ เพราะว่าก็ต้องดูแลเขาด้วย เขาก็คือว่า เขาเขาเขาบ่ได้รู้จักคิดนะว่า ถ้าเป็นอันนี้เนี่ย เขาก็สิบอกอย่างเดียวว่าห้ามเฮ็ด อืม ห้ามทำ อืม ห้ามจั่งได้หมอบอกเนาะ <laughs> หมอบอกเขาก็ย้าน ว่าถ้าไม่ทำแล้วมันจะมีผล ข้างเคียงอะไรบ่ปานนั้นที่เฮ็ดสิเฮ็ดให้ตาเขาบอดบ่มันก็บ่ถึงกับบอดดอกค่ะ แต่ว่าเวลามันจำเป็นน่ะ เวลาเราสิไปเฮ็ด เวลาปล่อยไว้นานๆน่ะ ประสาทตามันอาจจะตายแล้วมันก็สิ เอาเอาออกยากขึ้นเนาะ เปลี่ยนกระจกตาหั่นนะอืม เป็นต้อกระจกคือหลายๆคนนั่นล่ะ เขาเป็นย้อนอายุเยอะแต่ว่าตัวดิฉันนี่เป็น เป็นโรค เป็นโรคตามาตั้งแต่พุ่นตั้งแต่สิบเอ็ด สิบสองปีพุ่นภูมิแพ้มาเรื่อยๆแล้วก็ อืม แล้วก็ใส่ยาหยอดตา แล้วก็ เอ่อ นี่แหละเป็นต้อกระจกเมื่ออายุสี่สิบกว่าเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ เป็นหยังคือว่าสิมาเว้าให้ฟังติ สิเว้าให้ฟังว่าตาลิตนเจ้าของเนาะอยู่ประเทศอังกฤษแท้ๆยังจะต้องกลับไปประเทศไทยผ่าต้อกระจกเนาะ บอกหมอว่าครอบครัวอยู่ประเทศไทย ถ้าอยู่นี่ก็บ่มีไผดูแล แล้วสามีก็สูบบุหรี่ฉันเกรงว่า <laughs> ฉันเกรงว่าฉันจะทำตามที่หมอบอกไม่ได้คือ บ่ให้มันควันบุหรี่เข้าตานะคะ เอ่อควันบุหรี่เข้าตาก็ไม่ดีนะ หลังผ่าตัดนะต้องดูแลอย่างดี อัน ทะละหมอก็เลยตกลงโอเค ว่าไปทำไปทำที่ประเทศไทยก็ไปทำที่ประเทศไทย อืม แต่ช่วงนี้เธอห้ามขับรถเด้อเพิ่นว่า ฉันสิไปขับรถอยู่ซ้ายฉันขับรถบ่เป็นซะดอก <laughs> เออ สรุปว่าสิได้ไปผ่าตาอยู่ประเทศไทยนะคะ น่าจะต้องไปทำที่โรงพยาบาลเอกชนนั่นล่ะ มันจังสิบ่ได้รอคิวโดนเนาะ ก็สิได้กลับมาภายใน สองสาม เดือนสินะ อืม อยู่โดนก็หันก็บ่ได้ อยู่นี่กะนี่นี่บ่มีผู้ใดดูแลแล้วเราก็สิลำบากหน่อยนะคะ มีลูกอยู่ดอกสองคนเขาอาจก็สิมาซื้อของกินของใช้ให้เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้ชีวิต ชีวิตของเฮาเนี่ยเฮาก็อยาก อยาก อยากจริงๆแล้วใจจริงส่วนลึกก็อยาก อยากเฮ็ดอยู่อังกฤษนี่แหละค่ะ เพราะว่าที่นี่เนาะก็บ่ได้ว่าหมอประเทศใดเก่งกว่ากันดอก แต่ว่าที่นี่มันไม่ต้องจ่ายตังค์ <laughs> ถ้าไปเฮ็ดประเทศไทยเฮาก็ต้องเสียเงินหลายหมื่นอยู่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ามันไม่มีทางเลือก ค่ะ เห็นไหมคะทางเดินของชีวิตเนาะ เวลาอายุเยอะขึ้น ตั้งแต่หก หกสิบปีขึ้นนี่เป็นนู่นเป็นนี่สุขภาพกะเจ็บอดอดแอดแอด แต่ว่ามันก็ไม่ไม่เป็นรุนแรงมันก็ดีแล้วเนาะอืมเป็นโรคที่รักษาได้เฮากะโอเคอยู่ค่ะกะโอเคอยู่ สุขภาพทั่วไปเนาะ ช่วงนี้ชีวิตกะจังซี่ล่ะค่ะมาอัปเดต ไม่ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงสามีก็คือเก่า อืม สามีก็คือเก่า ส่วนตัวเราเป็นจั่งใดเฮาบ่ฮู้เด้เราบ่อยากหาหมอเราก็สิเก็บเงียบเนาะเราก็สิว่าเราบ่เป็นหยังอืมเราก็อายุเจ็ดสิบแปดนะปีนี้สามีนะความจริงก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอกเจ็ดสิบแปดคันคนดูแลเจ้าของเนาะแต่ว่าเราหันสูบบุหรี่เยอะเกิน เออกะอันเบิดมื้อละซองยามมื้อคืนก็ลุกขึ้นมาสูบกินกาแฟพร้อม <laughs> แยกห้องกันอยู่ตอนนี้ก็เลยเฮ้ยโตไผโตมันเฮาก็เบิ่งเฮาเบิ่งเลาไปนำนั่นล่ะเลาบ่สามารถเบิ่งเฮาได้ดอกเพราะว่าเลาบ่ได้อยู่ในในอาการสามสิบสองเหมือนเราเนาะอืมฝรั่งนี่ความจำเสื่อมเร็วนะคะ แต่ว่าก็บ่ทันได้เสื่อมเบิด น่าจะเป็นขั้นที่หนึ่งหมอก็บ่ได้มารักษาอีหยังเพราะว่ายามหมอมาก็คือบอกแล้วว่าเราบ่ได้เป็นหยังนะคนที่เป็นหยังเนี่ยบ่ยอมรับว่าบ่เป็นหยัง <laughs> นี่แหละมันแย่เนาะค่ะเนาะคนที่เป็นอะไรและไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นนั่นแหละมันก็ไม่มีทางรักษา อืมกลับมาอัปเดตชีวิต มาแวะทักทายนำเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจะลืมกันก่อน <laughs> ชีวิตก็เป็นจังซี่ล่ะ เดี๋ยวกลับไปประเทศไทยก็จะไปไปเฮ็ดวิดีโอทักทายอยู่เนาะค่ะเนาะก็สิได้เมืองเมืองไทยในเร็วๆนี้อีก สองสาม เดือนนะคะ เนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ